กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพนะแล้วก็ ตัวแทนผู้กรรมการ ในที่ประชุมทุกท่านนะครับข้าพเจ้านายจักรพันธ์ ทวีลาภ ผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจของธุรกิจก๊าซบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับ ก็ในส่วนของประเด็นคำถามที่อาจจะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาเป็นตัวของ แอล เอ็น จี Hub นะครับก็ต้องต้องเรียนว่าอย่างที่ทางผู้แทนของทางทางสนพฮะได้ได้นำเรียนนะฮะว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงของการนำร่องในการทดลองนะครับซึ่ง ในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการพิสูจน์แล้วนะฮะว่าทาง Facility ของบริษัท พี ที แอล เอ็น จี นะฮะก็ได้มีการสามารถที่จะ รับเรือแล้วก็สามารถที่จะ reload นะฮะตัว แอล เอ็น จี เนี่ยที่เป็นในสภาพของเหลวเนี่ยสามารถ reload ได้ซึ่ง Facility ก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับแล้วก็ต้องเรียนว่าตอนนี้ก็อยู่ในสถานะที่ว่าสามารถที่จะ commercialize ของตัว พี ที แอล เอ็น จี เพื่อให้บริการ ในการ reloading ได้นะครับก็ขอเรียนนำเรียนเท่านี้นะครับแล้วก็ ในขณะเดียวกันตอนนี้ทางปตท.เองกับทางกกพ.แล้วก็ทางสนพ.เนี่ยก็คงจะต้องมีการหารือในรายละเอียดนะครับในเรื่องของการกำหนดอัตราค่าบริการ ในเรื่องของการ reloading ให้อยู่ในอัตราค่าบริการที่มีความเหมาะสมนะและก็สามารถแข่งขันได้เพื่อจูงใจให้คนสามารถมาใช้บริการที่บริษัทของ พี ที ที แอล เอ็น จี แอล เอ็น จี Terminal นะครับ ก็ขอบพระคุณครับ